โอ้ โอ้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  โอ้ย รุนแรงแท้ โอ้ โอ้ อะ คลิปนี้พามาชมความแรงเจ้าตุ่นหม้อกันหน่อยครับ เอส เค หนึ่งสองห้า รุ่นเดียวกันกับเจ้าฟ้าใสครับ โอ้ โอ้จาน ขับโดยจานชายครับชายบ้านนา โอ้ โอ้ จวดจวดเลยทีเดียว เดินทางมาถึงบุรีรัมย์เมื่อคืนครับลงจอดเมื่อคืน โอ้ โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่าน ขับปุ้งกี้ดังมากเลย โอ้ไม่ผ่านแบบนี้ ไหนมีนางพญาปลวกไหมนี่ พญาปลวก โอ้ ต้นสะเดาครับมาดูว่า จะเอาออกยังไงครับโอ้ โอ้ เบาลูกพี่เบา เฮ้ยล้มใส่บ้านเขานะ เอาเอาเอา เอา โอ้โอ้ โอ้แกดึงเลยดู ดู โอ้ โอ้ โอ้ยไม่ขุดรากขุดไรเลยไหม โอ้โอ้ อ๋อ โอ้แรงจัดครับ คนขับก็แรงครับคนขับเหมือนจะแรงกว่ารถครับเออระวังไม้ตีกระจกเด้อ เออ โอ้ คันนี้เป็นรถเก่านอกนะครับใช้งานที่ไทยแล้ว ผ่านการใช้งานที่ไทยหนึ่งปีครับ ก็ ถือว่า สภาพยังสภาพเก่านอกนะครับรถยังมี ยังมีเกียร์ยางอยู่นะครับเนี่ยเกียร์ยางยังมีทั้งสองข้างเลย ได้ก็ราคาก็ ผมว่าเล่นรถแบบนี้คืนทุนไวครับ เนี่ยดูแลรักษาดีๆผมบอกเลยว่า ใช้ไปเถอะครับใช้ไปยาวๆเลยแหละ ใช้ไปยันหลานนู่นนะ เสียงนิ่มมาก ตัวเดียวกันกับหนึ่งร้อยสี่สิบครับเครื่องปั๊มแพ หัวเก๋ง มีแค่ช่วงล่างกับบูมอาร์มนะ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ นอกนั้นหัวเก๋งภายในเก๋งเหมือนกันหมดครับ ต้องทำสลักปุงกีครับแล้วก็เก็บสี อู้ อู้ เออเอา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  โอ้ เฮ้ยโดนต้นกล้วยเขานะ เป็นไรไหม โอ้ยหัวหน้าเอ้ย เจ้านี่ก็โหดโพด อู้ ฝนตกจนชุ่มเลยครับแถวนี้ อืม อู้ หลักกุ้งกีหลวมจัด ไปไว้ไหนเอา ไปไว้ที่เจ้าของครับเพราะว่าที่ถึงแค่ตรงนี้ ฝั่งโน้นของคนละเจ้า ระวังกระจกระวังกระจก นี่ ต้องระวังมากนะครับ ขับอ่าตีต้นไม้ต้องระวัง เรื่องกิ่งไม้ บางทีขับเผลอๆนี่ไปฟาดกระจกเจ้าของแตก ต้องค่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้น่าจะมีนางพญาปลวกนี่ มีไหม ไหนแดนถึงไหนนี่ ตรงนี้บ่ เสานี่บ่ ปลวกนี่อยู่ฝั่งเขาบ่ เห็นบ่ ทำไงทีนี่เผาดิ เดี๋ยวไปถามก่อน เป็นไงบ้างระบบเป็นไงบ้างโอเคไหม โอ้มดแดงเต็มเลยเว้ย โอ้ โอ้ โอ้เกือบเกือบเกือบ โอ้ มดแดงครับหืม พอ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  เป็นไงบ้าง โอเคไหมระบบ
เร็ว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 
จวดเลยบ่ ใช้โหมดไหนเนี่ย
เร็ว ผมไก่นั่นเนี่ยธรรมดา
ธรรมดาป่ะ โอ้ยมดมดมดแดงกัด อยู่ไม่ได้แล้ว
ลองดูไหมลองดูไหม ลองไหม
อืม ผมลองแล้ว
ไม่เร็วจริงๆใช่ไหม
ผมไปลองแล้วตอนผมไปซื้อ ครับ
แต่คันนี้เร็ว
ถ้าระบบไม่ดีไม่เอามาหรอก
ใช่ไหม
ครับ
ผมเร่งเครื่องไม่สุดได้นี่ ถ้าเร่งเครื่องสุดนี่ เร็วกว่านี้
แต่ผมดูแล้วคนขับไม่ผ่าน
ใช่ไหม
ครับ ผมบอกว่าขับอย่าให้บุ้งกีดัง
ดังแบบไหนดังดัง
นั่นแหละนั่นแหละ ดูตีต้นไม้ไปล้มใส่ ต้นกล้วยเขาไปทั่วเลยอ่ะ เอา แจ๋วเลยครับ บายบายครับ เออดูจะเดินโอ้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 